The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The States Times สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ คุณอยู่กับหยก The States Times นะครับ และนี่คือ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินครับ เราไม่ได้เล่าเรื่องของอาหารมานานมากแล้วที่มาที่ไปของอาหารบางอย่าง ก็เลยคิดว่าน่าจะเล่าเรื่องราวเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและหลายคนก็คงนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นอาหารที่ทำให้เกิดศัพท์ที่เรียกว่าเหลา แล้วก็เป็นอาหารที่หลายๆคนนั้นในประเทศไทยนั้นก็คงต้องเคยกิน ใช่ครับผมกำลังพูดถึงเมนูเกาเหลา ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ระดับกรมครับ ในงานเลี้ยงนะครับในเทศกาลตรุษจีนนะครับในวังนะครับ ต้องมี และที่สำคัญก็คือมันแปลเปลี่ยนมาเป็นการเรียกขานร้านอาหารระดับ ห้าดาว หรือร้านอาหารระดับหรูนะครับ ก็มันเกิดขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นร้อยปีผ่านมานะครับ เกาเหลานั้นเป็นอาหารที่ใช้ประกอบเทศกาลนะครับที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนนะครับ เมื่อร้อยกว่าปีก่อนในประเทศไทยนั้นมีกรมนะครับที่สังกัดนะครับในสำนักพระราชวังนะครับในการทำอาหารเนี่ยนะฮะชื่อว่ากรมเกาเหลาจีน ห้องเครื่องเลยนะฮะอยู่ในพระราชวังอยู่ในห้องเครื่องนะครับซึ่งมีเจ้ากรมเนี่ยเป็นท่านขุนนะครับประมาณนั้นประมาณนั้นถือว่ายิ่งใหญ่เลยนะในสมัยก่อนนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่เรานึกถึงเรื่องราวของประเทศจีนในกรุงรัตนโกสินทร์เราจะนึกถึงใครครับแน่นอนเราก็ต้องนึกถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนั่นเองนะครับย้อนกลับไปในรัชสมัยของพระองค์ท่านนะครับเมื่อถึงเทศกาลตรุษจีนกลุ่มเจ้านายนะฮะกลุ่มโทษทีกลุ่มเจ้าภาษีนายอากรนะเป็นตำแหน่งแบบที่ใช้เก็บเก็บภาษีนะครับแล้วก็ส่งต่อเข้าคลังนะครับหรือว่าผู้มั่งมีชาวจีนอ่าผู้มั่งมีชาวจีนในกรุงเทพเจ้สัวทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะนำสิ่งของเนี่ยนะครับมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอาทิเช่นของสดนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับเอามาเต็มไปหมดเลยซึ่ง ล้นเกล้ารัชกาลที่สามนั้น ทรงมี พระราชปรารภนะครับเกี่ยวข้องกับไอ้พวกสิ่งของพวกนี้นะครับว่า ควรจะได้ใช้ ไปในทางกุศล จึงโปรดให้มีงานพระราชกุศลขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว โดยให้มีการเลี้ยงพระสงฆ์นะครับที่ พระที่นั่งราชกิจวินิจฉัยวันละสามสิบรูป เนื่องในเทศกาล นะครับแล้วก็ โปรดให้ นะครับโปรดให้บรรดาเจ้านายพระราชวงศ์ต่างๆท้าวนางในในราชสำนักนะครับก็มาร่วมเทศกาลนี้ด้วย แล้วก็ ทำอาหาร จากสิ่งของที่ชาวจีนนั้นมาถวาย นะครับสิ่งสิ่งนั้นก็จะมี สิ่งที่เราอาหารที่เราคิดถึงแล้วเราเราเราพูดถึงได้ก็คือขนมจีน ซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ใช่ของจีน ชื่อไปในทางจีนแต่ว่า ถูกจัดมาในเรือ แล้วก็ตั้งชื่อแบบนี้โดยใช้ หมูเห็ดเป็ดไก่จากชาวจีนนั้นมาทำ น้ำยาเพื่อประกอบขนมจีนอันนี้ นะครับเพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ นะครับเมื่อพระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วก็นำไปเลี้ยงข้าราชการต่อไป เห็นไหมฮะเหมือนเป็นประเพณีเวลาที่มีงานฉลอง มีงานต่างๆนานาขนมจีนเป็นขนมเป็นอาหารมงคล อย่างหนึ่ง ในมุมของคนไทย นะครับเพราะมันเป็นเส้นยาวๆแล้วก็สามารถที่จะทำเลี้ยง พระ จากพระนะครับฉันเสร็จแล้วก็มาเลี้ยงแขกเหรื่อที่มาในงานได้ด้วยนี่ที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้ฮะ พอมาถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ พระองค์นั้นทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยนะครับแล้วก็ทรงรับสั่งนะครับเกี่ยวกับการนี้ว่าการที่ทำบุญตรุษจีนเลี้ยงขนมจีนเนี่ยมันไม่ใช่ของจีน เป็นแต่ชื่อเป็นจีน ให้ทำเกาเหลา นะครับ ที่โรงนะครับโรงเรือแล้วยกเข้ามาเลี้ยงพระสงฆ์แทนขนมจีน จะดีกว่าแต่ว่าเป็นของ หัวป่าชาวเครื่องทำ พูดง่ายๆว่า ของเก่าเนี่ยเอามาเป็นเรือนะครับมีขนมจีนเป็นลำเรือทำจากอาอาหารสดต่างๆที่มาถูกมามาถวาย ขอเปลี่ยนหน่อย ทำอาหารจีนเถิด อาหารจีนในชื่อเกาเหลาเนี่ยทำลงเรือมาด้วย นะครับแทนขนมจีน นะครับซึ่ง การทำเกาเหลาเนี่ยในช่วงเวลานั้นในยุคนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับชาววังเพราะว่าห้องเครื่องต้นเนี่ยมีแต่แม่ครัวอาหารไทย สังเกตไหมครับว่า ตอนสมัยรัชกาลที่สามนั้นทำแค่ขนมจีน คือมีชื่อว่าจีนแต่ไม่ใช่อาหารจีน แต่วันนี้ นะครับรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่สี่นั้นบอกว่าขนมจีนมันเป็นแค่ชื่อ มันไม่ใช่ของจีนไปทำเกาเหลามา เกาเหลาคือของจีน แต่ว่า ห้องพระเครื่องต้นนั้นมีแต่แม่ครัว อาหารไทยครับ นี่คือปัญหาครับไม่มีใครที่สามารถจะปรุงอาหารจีน ได้แบบจีน เพราะว่าเกาเหลาในสมัยนั้น นะครับประกอบไปด้วยเครื่องในสัตว์ ซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมผู้ฟังคงนึกออกนะฮะว่าถ้าไม่รู้วิธีทำ มันก็จะล้างไม่สะอาด และมันก็จะเหม็นคาวมากๆจึงจำเป็นจะต้องใช้กุ๊กชาวจีน นะครับมาใช้มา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 ปรุงอาหารชนิดนี้ซึ่งต้องเป็นผู้สันทัดกรณีนะเพราะต้องล้างไส้ ล้างเครื่องในสัตว์คุณหลับตาแล้วคุณนึกตามนะ เกาเหลาเลือดหมูหนึ่งชามครับมันก็จะมีเลือดใช่ไหมครับ มีเสี่ยงจี้มีไส้ มีปอดมีหัวใจ เนี่ยนี่คือเกาเหลาในสมัยนั้นก็เป็นแบบนี้ฮะ มันต้องใช้คนที่เก่งจริงๆเป็นจริงๆมันถึงจะกินได้อร่อยนะฮะ ดังนั้นความสำคัญของการทำเกาเหลาใน ห้องเครื่อง ของ วังเนี่ยนะครับมันก็จำเป็นจะต้องมีคนที่ทำได้แล้วก็ทำให้เกิดตำแหน่งราชการตำแหน่งใหม่ขึ้น นั่นก็คือ เจ้ากรมเกาเหลาจีน นะครับ ซึ่งมีหลักฐานนะครับในราชกิจจานุเบกษาในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ระบุไว้ว่าอย่างนี้ครับ ให้ตั้งจีนเอง เป็นขุนราชภัตการ จางวางจีนช่างเกาเหลา พระราชทานให้ถือศักดินาห้าร้อย ทำราชการตั้งแต่ณวันจันทร์เดือนแปด บูรพาศาสตร์แรมสิบค่ำปีมะเมียสำริดศก นะ ซึ่ง ขุนราชภัตการเนี่ยนะครับ ก็คงไม่ได้ทำเกาเหลาอย่างเดียวแต่คงจะทำอาหารจีน ในห้องเครื่อง นะฮะในวังหลวงด้วยนะครับก็น่าจะครบหมดนะฮะแต่ทำเกาเหลานั้นเป็นหลักใช้ชื่อว่า กรมเกาเหลาจีนโดยมีขุนราชภัตการเนี่ยนะครับเป็นเจ้ากรม ซึ่งขุนราชภัตการคนนี้นะครับราชภัตการยังไม่ใช่ภัตตาคารนะครับภัตการภัตอ่าภัตการนะคนทำอาหารนะพูดง่ายๆเออคนทำอาหารให้พระราชาภัตการนะกุ๊กอ่ะกุ๊กกุ๊กหลวงกุ๊กหลวงนะฮะ ต่อมาได้เลื่อนขั้นนะครับเป็น หลวงราชภัตการ โดยมีธิดาคนหนึ่งนะครับของคุณหลวงท่านนี้เนี่ยนะครับชื่อว่าเพ็ง นะฮะได้ถวายตัวทำราชการฝ่ายในเป็นเจ้าจอมอยู่งานในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งต่อมานะครับได้เป็นเจ้าจอมมารดา เนื่องจากว่ามีพระราชธิดานะครับก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านงครานอุดมดี นะครับก็ตรงนี้นะครับก็รับราชการแล้วก็มีลูกสาวเป็นเจ้าจอมมารดานะครับเจ้าจอมมารดาเพ่งนะฮะเอาล่ะทีนี้คำว่าเกาเหลานะครับเกาเหลาคำนี้ ถ้าพูดถึงแล้วมันก็โอเคแหละคืออาหารชนิดหนึ่ง นะครับ โดยที่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตนั้นนะครับได้ให้ความหมายเกาเหลาไว้นะครับว่า แกง มีลักษณะอย่างแกงจืดนะครับอ่าประมาณนี้ นะครับหรือว่าจากหนังสือวันก่อนคืนเก่าโดยท่านสอพายน้อยนะครับอาจารย์สอพายน้อยเนี่ยได้อธิบายไว้อย่างน่าสนใจตามความหมายเดิมของเกาเหลานะครับคือเกาเหลาท่านบอกว่ามาจากคำว่าเกาหลู แปลว่าตึกสูงนะครับ คนไทยเราเห็นอาหารชนิดนี้ทำขายในร้านอาหารจีนที่เรียกว่าเหลา หรือเกาเหลา จึงได้เรียกแกงจืดที่ทำขายบนเหลาว่าเกาเหลา เกาเหลาในยุคเก่าจึงเป็นชื่อเรียกแกงจืด อย่างจีนนะครับที่ปรุงด้วยเครื่องในแล้วก็ขายอยู่บนเหลา เกาโหลเกาเหลานั่นเองนะครับที่มาที่ไป คำว่าเหลาครับอ่ะตัดคำว่าเกาออกคำว่าเหลาในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตจะได้ราชบัณฑิตบ้างนะครับตรงนี้ ได้ให้ความหมายว่า เหลา หมายถึงภัตตาคารครับ ง่ายมากสั้นๆแล้วก็จากหนังสือวันก่อนคืนเก่าของสอพรายน้อยนะครับอาจารย์สอพรายน้อยท่านบอกว่า หอหรือตึกอธิบายง่ายมากเลย เหลาหมายถึงหอหรือตึก โดยทั่วไปหมายถึง สถานที่จำหน่ายอาหาร พ้องกับความหมายตามพจนานุกรมนะครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย เราจะมักได้ยินคนทั่วไปเนี่ยเวลาจะไปหาอาหารหรูๆแพงๆทานเนี่ย ก็มักจะพูดว่า ไปขึ้นเหลา หรือ ไปกินเหลา นะครับที่พูดแบบนี้เนื่องจากว่าอะไรครับ คำว่าภัตตาคารยังไม่ปรากฏขึ้น นะครับแต่มาปรากฏขึ้น ในยุคสมัย ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองเราก็พูดถึงในหลวงรัชกาลที่สี่ มีคำว่า ภัตตาการ ก็คือกุ๊กครับคือกุ๊กนะฮะมาจากคำว่าภัตตาหาร แต่คำว่าภัตตาคารนั้นยังไม่เกิดขึ้นน่าจะมาเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ด นะครับแล้วก็ร้านอาหารหรูๆในสมัยก่อนนั้นก็ยังไม่มีชื่อเรียกนะครับก็เป็นร้านอาหารในโรงแรมก็จะบอกว่าไปกินโมเตลไปอยู่ที่ไปกินอาหารที่โมเตลอะไร hotel อะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้พวกเหลาอยู่ที่ไหนบ้างพวกเหลาโดยมากแล้วก็จะเป็นร้านอาหารจีนที่อยู่ในย่านสำเพ็งสะพานหันเยาวราช นะครับซึ่ง ก็น่าจะมีเหลาเหล่านี้นะครับหรือโหล เนี่ยนะครับ มากันตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่สามต่อเนื่องกันมาเพราะว่ามีชาวจีนเริ่มมาทำการค้าการขายอยู่ในเมืองไทยเป็นจำนวนมากแล้วก็บางครั้งก็ต้องมีที่สมาคม นะครับแล้วโดยมากก็เป็นกลุ่มคนจีนนั่นแหละที่ไปทานอาหารที่เหลากันหรือไปขึ้นเหลากันเพราะว่าชาวไทยในสมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่นิยม เพราะมันแพงครับ มันแพงฮะอาหารเหลามันแพงเราก็เลยชอบบอกว่าไปกินไหนไปกินเหลา ไปกินอาหารเหลา เพราะมันเป็นอาหารที่มันแพงไงฮะนึกออกไหมฮะ รสชาติก็อาจจะไม่ได้ถูกปากคนไทยนักนะครับซึ่ง การไปขึ้นเหลาเนี่ยฮะในประเทศไทยนั้นเนี่ยนะคือของคนไทยเนี่ยนะฮะ เพิ่งจะมานิยมกันในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับซึ่งไม่ถึงร้อยปีล่วงมานี่เองนะฮะ ซึ่งร้านอาหารจีนโดยมากที่เรารู้จักเนี่ยก็จะลงท้ายด้วยเหลาอาทิเช่น ภัตตาคารหยาดฟ้าภัตตาคารหยาดฟ้าภัตตาคารเนี่ยอ่ะทายซิว่าชื่ออะไรครับ ห้อยเทียนเหลา เคยได้ยินใช่ไหมฮะห้อยเทียนเหลา หรือว่าก๋ำจั่นเหลา อ่าก๋ำจั่นเหลา กี่จั่นเหลา อ่า ปักจั่นเหลาอย่างเงี้ยนะครับลงท้ายกันแบบนี้นะครับว่ามีเหลาเหลาเหลาเขาเป็นตึกครับเป็นร้านอาหารที่อยู่บนตึกครับ หยาดฟ้าภัตตาคารสมัยก่อนนี่เป็นตึกครับขึ้นเป็นตึกวันนี้ก็ยังเป็นตึกอยู่ครับ <laughs> แต่พวกที่ไม่ไม่ลงท้ายด้วยเหลาก็มีครับก็เป็นชื่อจีนไปเลยซึ่งก็เรียกยากหน่อยนะครับอย่างเช่นพงหลี โว่กี่ เม้งหวดอ่าเม้งหวดขออภัยเม้งหวดนะครับอย่างแง่เป็นต้นนะครับ ทีนี้ เจ้ากรมเกาเหลาจีนก็อยู่ต่อมาจน สิ้นรัชสมัย ในหลวงรัชกาลที่สี่เข้าสู่ สมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับเจ้ากรมเกาเหลาจีนนั้นก็ลดบทบาทลง นะครับเพราะว่า เริ่มเป็นเรื่องปกติแล้ว นะครับเริ่มเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเริ่มมีคนไทยทำอาหารได้ไม่ต้องให้ความสำคัญอะไรมากไม่ต้องเป็นตั้งเป็นเจ้ากรมแยกแล้วเพราะว่าห้องต้นเครื่องนั้นสามารถทำได้ ในหลวงรัชกาลที่ห้านั้นทรง ทรงทำกับข้าวด้วยนะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ แล้วก็ได้มีการ ให้จัดเรือขนมจีนเอาเส้นขนมจีนกับทำหมูเห็ดเป็ดไก่เป็นน้ำยาเหมือนเดิมเอากลับมาผสมผสาน นะครับเหมือนอย่างที่สมัยรัชกาลที่สามนั้นได้ ทรงทำมานะครับ ทีนี้ก็ เริ่มการมีการปรับเปลี่ยนนะครับรัชกาลรัชกาลที่ห้านั้นได้ทรงเล่าไว้สั้นๆนะครับว่า แล้วผู้ทำก็ล้มหายตายจาก กร่อยๆลง ก็เลยละลายหายไปเองอันนี้คือการพูดถึงเกาเหลานะครับ รัชกาลล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านั้นพูดถึงเกาเหลาแบบนี้ขออีกทีนะครับได้ทรงเล่าอ่าทรงเล่าไว้สั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของเกาเหลาก็คือว่า แล้วผู้ทำก็ล้มตายหายจาก กร่อยๆลงก็เลยละลายหายไปเองซึ่งก็สันนิษฐานได้ว่า กรมเกาเหลาจีนนั้นก็หายไปในช่วงนี้แหละค่อยๆหายไปเพราะคนไทยก็ทำได้แล้ว เริ่มทำได้มากขึ้น คนไทยบางส่วนเริ่มไป ขึ้นเหลาไปกินเหลากันแล้วนะฮะ ปัจจุบัน นะครับปัจจุบัน เราก็ทราบๆกันอยู่นะครับว่ายังมีร้านอาหารที่ลงท้ายด้วยชื่อเหลา อยู่ในย่าน เยาวราช ที่เรากันไปกันเนี่ยนะครับมีอาหารจีนเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่าทุกอย่างมันเดินหน้าไปเกาเหลา อาหารที่ไม่มีเส้นของเราที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับก็ จากก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่เส้นก็กลายเป็นเกาเหลา มีลูกชงลูกชิ้นมีอะไรต่างๆนานา ซึ่งไม่ได้มีแค่เครื่องในเหมือนสมัยก่อนแล้ว มีเกาเหลาเลือดหมูที่มีเครื่องในใส่ต่างๆนานา แล้วก็มี ต้ม จืดหน้าตาที่ใส่เครื่องในต่างๆ ก็เป็นเกาเหลาแบบหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นมากมายนะครับ แต่ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ไอ้เกาเหลาเนี่ยนะครับ มาถูกเปรียบเทียบกับคนที่ไม่กินเส้นไม่ถูกเส้นกันซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าฟังจากผมเล่าแล้วเนี่ยไอ้คำว่าเกาเหลาเดิมเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีเส้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ถ้าฟังกันแบบนี้นะฮะ สุดท้ายก็คือ พอไม่มีเส้นแล้วเป็นเกาเหลา ก็เลยมองว่าเป็นคนที่ไม่ถูกกันก็เท่านั้นเองแหมจากเรื่องกินมาเป็นเรื่องแบบนี้นะครับ เอาละไม่เป็นไร พอพูดแบบนี้แล้วหาเกาเหลากินดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาเหลาเลือดหมูหรือว่าเกาเหลาที่ไม่มีเส้นจากแบบก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน วันนี้นะครับ อี พี นี้สั้นๆแบบนี้ฟังเพลินๆแบบนี้นะครับ ก็ ไปหาเกาเหลากินกันดีกว่า พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The States Times